หน่วย กลางวันกลางคืน
นี่ดวงอาทิตย์รูปร่างกลมกลม ให้แสงสว่างในตอนกลางวัน นั่นคือดวงจันทร์สีนวลสวยงาม ส่องแสงสว่างในตอนกลางคืน สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูไฟอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้หน่วยกลางวัน กลางคืนนั่นเองค่ะ วันนี้ครูไฟจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง ลักษณะของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูไฟก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
เรื่องพระอาทิตย์ตื่นสาย พระอาทิตย์ดวงกลมโตส่องแสงสดใสอยู่ทุกๆวัน สวัสดีจ้าพระอาทิตย์ แหม ตื่นแต่เช้าเชียวนะ
แน่สิจ๊ะ ก็ฉันรีบเข้านอนแต่หัวค่ำทุกๆวันนี่จ๊ะ
เด็กๆรู้ไหม ทำไมพระอาทิตย์ถึงต้องตื่นแต่เช้า ก็พระอาทิตย์ต้องทำหน้าที่ให้แสงสว่าง แล้วก็สร้างอากาศที่สดใสให้ใครๆไงล่ะ นอกจากนี้ยังช่วยเตือนทุกๆคนอีกว่า เช้าแล้วจ้า ตื่นเถอะ เช้าวันนี้ พระอาทิตย์ใจดี ทำหน้าที่อยู่บนท้องฟ้าอย่างมีความสุข
สวัสดีจ้าพระอาทิตย์ คืนนี้มีงานเลี้ยงบนสวรรค์ อย่าลืมไปร่วมงานนะจ๊ะ
คุณลมพัดผ่านมาบอกข่าว
อืม ฮึม งานเลี้ยงเหรอ แหม แค่คิดก็สนุกแล้วนะเนี่ย
พระอาทิตย์รู้สึกตื่นเต้น หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน โลกก็มืดไปหมดเลย
อ่า เสร็จงานแล้ว ส่องแสงทั้งวันเหนื่อยจัง เอ๊ะ วันนี้มีงานเลี้ยงบนสวรรค์นี่นา ดีจังเลย ไปสังสรรค์กับพระจันทร์และดวงดาวบ้างดีกว่า
ว่าแล้วพระอาทิตย์ก็แต่งตัวแล้วรีบขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อสังสรรค์กับเพื่อนๆ ในงานเลี้ยงมีทั้งพระจันทร์ ดวงดาว สายลม และดาวเสาร์ ทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนาน พระอาทิตย์เล่นกับเพื่อนๆจนเพลิน และลืมว่าตอนนี้ใกล้จะเช้าแล้ว นางฟ้าออกมาเก็บดวงดาวและดวงจันทร์
บ๊ายบายจ้ะพระอาทิตย์ ใกล้จะเช้าแล้วนะ
ดวงจันทร์บอกก่อนถูกเก็บไป พระอาทิตย์กลับดึก พระอาทิตย์จึงนอนหลับสนิท จนถึงเช้าก็ยังไม่ยอมตื่น ตอนนี้สายแล้ว พื้นดินด้านล่างก็ยังมืดสนิท เอ๊ะ สายแล้ว ทำไมวันนี้ไม่มีแสงสว่าง สัตว์ทุกตัวสงสัย เหล่าสัตว์ทั้งหลายพากันเดือดร้อน เพราะไม่มีแสงสว่างจากพระอาทิตย์
ถ้าไม่มีพระอาทิตย์ ฉันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้
ต้นไม้บ่น
ลูกๆของฉันกำลังหิว แต่ถ้ามืดขนาดนี้ ฉันออกไปหาอาหารไม่ได้หรอก
แม่นกบอก
ลูกๆของฉันต้องอาบแดดตอนเช้าทุกวัน
แม่วัวบอก
โอ้ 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 สายมากแล้ว พระอาทิตย์ตื่นด้วยความตกใจ แย่จริง เพราะเมื่อคืนมัวแต่เล่นเพลินจนดึก เลยต้องตื่นสายแบบนี้ ขอโทษนะจ๊ะทุกคน ต่อไปฉันจะไม่เล่นเพลินจนดึก และตื่นแต่เช้ามาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเลย
หลังจากนั้นพระอาทิตย์ก็ไม่เคยตื่นสายอีกเลย เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าพระอาทิตย์จะส่องแสงแต่เช้า เพื่อปลุกเรา เพื่อให้หนูๆตื่นแต่เช้า และไปโรงเรียนแต่เช้าทุกวันเลย บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกกันไหมเอ่ย ถ้างั้นวันนี้เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์กันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆเรื่องลักษณะของดวงอาทิตย์นะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ ดวงอาทิตย์มีรูปทรงอะไรนะ อ่าดวงอาทิตย์มีรูปทรงกลมนะคะ มีสีส้มแดง มีแสงสว่างที่มหาศาล มีพลังงานความร้อนมากมายเลย
สวัสดีครับเด็กๆ ผมคือดวงอาทิตย์ ผมมีรูปร่างเป็นทรงกลม และมีขนาดใหญ่กว่าโลกมาก แต่สาเหตุที่น้องๆมองเห็นดวงอาทิตย์มีขนาดเล็กนั้น ก็เพราะว่าดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกมากนั่นเอง ดวงอาทิตย์มีแสงสว่างในตัวเองจึงทำให้ดวงอาทิตย์สามารถส่องสว่างได้โดยไม่ต้องอาศัยแสงจากดาวดวงอื่น และแสงของผมนั้นมีความร้อนมากครับ เลยทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนอาศัยอยู่บนดวงอาทิตย์ได้ แสงของผมจะส่องมายังโลกทำให้บริเวณที่ได้รับแสงเป็นเวลากลางวันยังไงล่ะครับ
ลักษณะของดวงจันทร์ เอ วันนี้เด็กๆลองออกไปสังเกตที่นอกบ้านดูสิคะ ในเวลากลางคืน ว่าเด็กๆมองเห็นดวงจันทร์เป็นรูปทรงอะไรนะคะ บางวันดวงจันทร์เนี่ยก็เป็นรูปทรงกลมเลยนะคะ บางวันก็เป็นรูปจันทร์แค่ครึ่งดวง หรือเขาเรียกว่าจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ ดวงจันทร์เนี่ยมีสีอะไรบ้างนะ อ่าเด็กๆจะมองเห็นเป็นรูปเป็นสีขาว สีเทา หรือสีเหลืองนะคะ เอ และดวงจันทร์เนี่ยจะส่องแสงสว่างเพียงเล็กน้อย ดวงจันทร์จะมีผิวขรุขระมีหลุม แต่เอ๊ะ เด็กๆมองเห็นด้วยตาเปล่าหรือเปล่านะ อ่าเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ดวงจันทร์เราจะมองเห็นในเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่านะ อ่าดวงจันทร์จะขึ้นมาคู่กับดวงดาวนะคะ เมื่อดวงอาทิตย์รับตา เราก็จะมองเห็นดวงจันทร์ขึ้นมาทันใดเลยค่ะ แต่ดวงจันทร์เนี่ยจะมีแสงสว่างน้อยกว่าดวงอาทิตย์นะคะ เด็กๆก็จะมองเห็นอะไรได้น้อยกว่าตอนกลางวันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์กันไปแล้ว วันนี้ครูไฟก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมการศึกษาเรื่องกลางวันและกลางคืนมาให้เด็กๆเล่นนะคะ ซึ่งเกมนะคะจะเป็นเกมจับคู่ภาพกิจวัตรประจำวันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเกมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณครูมีหมายเลขให้เลือกตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขหกนะคะ นักเรียนจะเลือกหมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขอะไรนะคะ หมายเลขสองนะคะ อ่า ดูนะคะ หมายเลขสองจะเป็นรูปอะไรนะคะ เป็นรูปเด็กนอนนะคะ อ่า รูปต่อไปเราเอาหมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขสี่นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะตรงกันไหมนะ เย้ จับคู่ได้ตรงกันนะคะ อ่า ที่เหลือก็คือสองคู่นะคะ เรา เรามาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะเลือกหมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขสามนะคะ อ่า เป็นเลข เป็นรูปเด็กโบกมือนะคะ อ่า หนูคิดว่ารูปไหนคะ จะเป็นคู่กับหมายเลขสาม ติ๊กตอก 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 เลขห้านะคะ อ่า แสดงว่าเลขหนึ่งกับเลขหกก็ต้องคู่กันใช่ไหมคะ เรามาลุ้นนะคะว่าจะเป็นรูปอะไร อ่า เป็นรูปเด็กตื่นนอนนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมการศึกษามาให้เล่นเพียงเท่านี้นะคะ กลับบ้านไปเด็กๆอย่าลืมฝึก การเล่นเกมและการใช้สมองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ เกมก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆเล่นเกมกันสนุกไหมเอ่ย เด็กๆตอบคำถามถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์กันไปแล้วนะคะ ดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นทรงกลม สีส้มแดง มีแสงสว่างมหาศาล มีพลังงานความร้อนค่ะ ส่วนดวงจันทร์นะคะ ก็มีลักษณะเป็นทรงกลม มีสีขาว สีเทา สีเหลือง ส่องแสงสว่างเล็กน้อย ผิวขรุขระ มีหลุม บางวันนะคะ เราจะเห็นดวงจันทร์มีแค่ครึ่งดวง หรือเราเรียกว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ครูไฟฝากให้เด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองกันด้วยนะคะ เด็กๆ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคค่ะ แล้วกลับมาพบกับครูไฟใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ